สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยโคลาบีกันนะคะเพื่อน วันนี้เราก็จะมาดูแลโคลาบีกันนะคะ เบนมอ น้องแมวบังนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อน โคลาบีของเรานะคะ อันนี้ที่เราเอาปุ๋ยมากบโคนเขานะคะเพื่อน นี่ เขาก็เริ่มเป็นปมแล้วนะคะเพื่อน นี่ เราก็จะมาให้ผักคะน้าของเราด้วยนะคะ ผักคะน้าในแปลง เราต้องกบรากของเขานะคะ ต้นเขาจะได้โตๆนะคะเพื่อน จ้า อันนี้ก็เป็นผักบุ้งที่เราโรยเมล็ดใหม่นะคะเพื่อน เนี่ย แล้วเราก็ตัดยอดเข้าไปครั้งหนึ่งนะคะเพื่อน เดี๋ยวชุดนี้เราจะลองดูไปก่อนนะคะเพื่อนว่าเขา จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำส้มควันไม้มาลดนะคะ แต่ตรงนี้เราก็จะรื้อออกนะคะเพื่อน มันเป็นหนอนนะคะเพื่อน แล้วก็เป็นแมงเต่าทองนะคะที่มา กินยอดของเขานะคะ นี่ เขาก็จะกินทุกกระถางเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะหมักปุ๋ยไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น กระถางที่เรารื้อ ผักบุ้งออกนะคะเพื่อน แล้วเราก็หมักด้วย เศษ ใบไม้นะคะเศษใบไม้แล้วก็เศษผักบุ้งที่เราตัดนะคะเพื่อน เราก็หมักด้วย ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็เอาดินกลบนะคะเพื่อน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาคลิป รื้อต้นผักบุ้งนะคะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ